จังหวัดเชียงรายครับ โอ้โห ไกลไหมครับ ไกลมากเลยนะครับ ยังไงครับวันนี้
โอ้สุดยอดเลย มาจากเชียงใหม่ด่วนๆสดๆร้อนๆ โคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วมีมาจำนวนจำกัดด้วยท่าน สักประมาณเท่าไหร่นะ เก้าสิบแปดอันเท่านั้น เมื่อจุดไฟแล้ว ลอยพร้อมกันดิผมดูท่าทางจะสวยงามมากเลยวันนี้นี่นะวันออกพรรษาด้วยใช่ไหม ลองลองลองดูสักอันหนึ่งก่อนไหม ลองไหมอ้าวลองอ่ะพุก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  ทีนี้ ญาติพี่น้องของเขาบอกมาว่า จะหาเงินสมทบให้หมู่บ้าน สันปันน้ำ เขาก็ไม่ต้องการมาก โคมละ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท มีเพียงเก้าสิบแปดดวงเท่านั้น ถ้าไม่แย่งกันนี่สงสัยไม่ทัน อยากรู้เหมือนกันว่าดวงไหนจะลงไปหาฮุนเซน แล้วดวงไหนจะหันไปทางอภิสิทธิ์ ดวงไหนจะไปหาผู้ว่าสุรินทร์ ดวงไหนจะไปหานายอำเภอ พนมดงรัก ดวงไหนจะไปหาผู้กำกับพนมดงรัก ดวงไหนจะไปหาทหารพราน ดวงไหนจะไปหาตชด ดวงไหนจะไปหาชื่ออะไรวะไอ้ ไอ้ร้อยร้อยเอกอะไรนะ ทหารเราทหารเราชื่ออะไรนะ ฮะ หาแม่ทัพภาคที่สองเออไปไกลๆเลย เอาลองดูนะลองดูลองดู ให้มันติดก่อนนะ เอาเตรียมท่านผู้ใดสนใจ ดวงละหนึ่งร้อยบาทเงินรายได้ส่วนทั้งหมดที่มีอยู่หักค่าต้นทุนแล้วจะเหลือสมทบให้หมู่บ้านสันปะน้ำเลยนี่เจ้าของเขาอาจารย์พรสวรรค์จากอำเภอบ้านกรวด มาชูมือขึ้นเลย หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทใบละร้อยใบละร้อยโอ้ยไม่พอซะละมั่ง ด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้นไปเอาด้านโน้นนะครับด้านโน้นด้านโน้น แล้วให้มายืนเรียงเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งร้องเพลงเนาะดีไหมดีไหม ลอยลอยจังหวะตอนนี้แล้วค่อยร้องเพลงดีไหม นะจะดูท่าทางจะสวย อ้าวจับช่วยกัน อ้าวแล้วมาจุดพร้อมกันมามัดพร้อมกันมาช่วยช่วยกัน เป็นกิจกรรมชายแดน เป็นกิจกรรมชายแดนค่อยๆช้าๆอ่าค่อยๆโอ้ดูท่าทางสงสัยไม่พอวันออกพรรษาวันออกพรรษาลอยบุญลอยกุศลเลย ลอยบุญลอยกุศล ท่านต้องจุดให้ถูกนะ ต้องค่อยๆมัดค่อยๆจุดไม่งั้นไหลระวังมีมีมี มีลวดมัดด้วยมีอะไรมัดด้วย เออเกิดกิจกรรมลอยลอยโคมซะก่อนดีไหมดูท่าทางจะสวยพอดีเวลาพอดีเนาะ ช้าๆพวกเราค่อยๆนะครับ พี่น้องที่ไม่มีโคมต้องมาช่วยคนจับโคมด้วยเพราะโคมหนึ่งดวงต้องช่วยกันจับสี่ห้าคน โคมหนึ่งดวงต้องช่วยกันจับสามสี่คนไม่งั้นไฟมันไหม้โคมหมด มาช้าๆค่อยๆช่วยกันจับเอาค่อยๆลอย อ้าวของผมดูท่าทางจะไปก่อนเพื่อนแล้วนะเนี่ย จากนครศรีธรรมราชไปนู้นไปนู้นทางนู้นครับโคมอยู่ทางนู้นไม่ได้อยู่ที่ผม โอ้โหสุดยอดเลย โสเอาเร็วด่วนเลยมาพร้อมๆกัน ลอยโคมก่อน ลอยโคมก่อนของผมจะขึ้นก่อนเพื่อนแล้วพี่น้องยังไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ยังเลยใช่ไหมยังยัง ต้องค่อยๆประคองนะครับ ค่อยๆประคองจุดไฟ ค่อยๆประคองจุดไฟ พอจุดไฟแล้วจนกว่าอากาศ ข้างในโคมนั้นเป็นอากาศร้อน แล้วตอนนั้นโคมก็จะค่อยๆลอย ไปแล้วครับของการุณไปแล้ว การุณไปแล้ว การุณขึ้นสวรรค์แล้ว โอ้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  โอ้โห อ้าวอันนี้ไปหาใครนี่ โอ้อันนี้ไปหาอภิสิทธิ์แฮะ ครับโคมหนึ่งดวงช่วยกันจับนี่คุณคุณพี่ทางนี้นี่ช่วยกันจับ โคมหนึ่งดวงต้องช่วยกันจับสองสามคนถ้าไม่งั้นไฟไหม้โคม ต้องใจเย็นๆช้าๆครับ ใจเย็นๆช้าๆ ใจเย็นๆช้าๆค่อยๆพยุงโคม อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งให้ร้อนจริงๆก่อน อ้าวช้าๆเป็นกิจกรรมชายแดนไทยกัมพูชา ว่ายังไงครับ อ้าวช่วยด้วยเร็วมาช่วยกันหลายคน โคมหนึ่งดวงต้องช่วยกันสองสามคนเป็นอย่างน้อย โคมหนึ่งดวงช่วยกันสองสามคน พี่น้องช่วยกันลุกเลยครับมาช่วยกัน อ้าวไปหรือยัง ยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ้ายังไม่ได้ถึงที่ถ้าปล่อยมือเดี๋ยวไฟมันจะไหม้โคม ต้องจนกว่าโคมจะมีอาการจะขึ้นเอง จนกว่าโคมจะมีอาการขึ้นเอง ยัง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 เอาเอาได้แล้วใช่ไหมนั้นได้แล้วดวงนั้นได้แล้วเห็นไหมดวงนั้นได้แล้วไปแล้ว สนุกสนานเลยตอนนี้ โอ้ ดวงต่อไปกำลังตามขึ้นไป อ้าวดวงนี้ว่ายังไงครับ เอาไปแล้วดวงนี้ก็ขึ้นแล้วอีกเหมือนกัน เอาเลย โอ้ยนู่นดวงแรกของผมเนี่ยไปไกลเล็บฟ้าเลย ช่วยบอกหน่อยว่านี่คือแผ่นดินไทย ที่นี่คือแผ่นดินไทย อ้าวผมคิดว่าดนตรีเล่นได้แล้วตอนนี้เล่นดนตรีได้แล้ว